Sup guys welcome to PoppyZaa Channel ตอนนี้เขาอยู่ในเกม KartRider Drift Drift <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะครับ อยู่บน Steam แล้วก็สามารถโหลดในมือถือได้นะฮะทั้ง iOS และ Android นะครับ ฟังชื่อเกมดีนะครับ KartRider Drift เดี๋ยวเผื่อไปโหลดผิดเกมนะครับผม เกมนี้ก็รถแข่งนะครับ KartRider อยู่แล้วแต่ว่าภาพผมรู้สึกว่ามันสวยมากนะอ่าวันนี้เรามาเล่น สนุกสนุกนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นสัก สามสี่ ตานะฮะอยากเล่นนะครับ อยากถ่ายครับ โหมดในเกมเนี่ย มันก็จะมี speed mode กับ item mode นะฮะ แล้วก็รูปแบบการเล่นก็จะมีทั้งดูโอแบบทีมแบบโซโล่นะครับ แต่วันนี้เรามาเล่นแบบ แบบทีมแบบ squad นะครับสี่คนกันนะฮะแผนที่นี้เดี๋ยวนะ แผนที่นี้ เดี๋ยว โคตรเกลียดเลยอายา วิ่งไปเลยนะครับ โอ้ยสี่คนแรกครับ อยู่ตูดพื้นไว้ก่อนนะครับเพิ่มความเร็วตัวเองครับแอนเก็บ missile ไว้นะครับเดี๋ยวอ้าโดนกล้วยแล้วแกวางกล้วยใส่ทำไม นี่แน่ ใส่ทางตรงข้ามก่อนเฮ้ยโอ้โหไม่มีของให้เก็บเลย เอียดกูจะเอียดทำไมแอนโอ้ยโดนโดนโดน โดนฝั่งตรงข้ามอ่ะไอเอียด drift แล้วก็เร่งความเร็ว นี่เนี่ยเอาสายฟ้าไปเอ้ยสายฟ้าโดนทีมเดียวกันป่ะ ไม่ได้โดนทีมเดียวกัน แกจะวางไอ้กำแพงอันนี้มันวางใส่ข้างหน้านี่หว่าว้าสายฟ้าสายฟ้า โอ้ยตายแล้วตายแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 อย่าไปอย่าเอาเอา เล่นงานเราเหรอ เดี๋ยว วางกำแพงมันน่าจะวางกำแพงใส่ทีมตัวเองแน่เลยวะ หยดน้ำ ขอดึงเพื่อนหน่อยครับไปแล้วครับไปด้วยเราไปด้วยครับติดเทอร์โบครับความเร็วสามร้อย ไปด้วยครับขอไปด้วยครับมาแล้ว อ่า มันไม่มีอะไรให้เก็บอะโยนทิ้งไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโหโดนล็อกตัวอีกแล้วไปไหนแกจะวิ่งไปไหน อ่าได้ได้วิ่งไปนะวิ่งวิ่งไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ้าววิ่งช้าลงทำไมอ่ะอย่าวิ่งช้าลงสิแกอย่าวิ่งช้าลงดิมันเสียวนะ ต้องยอมทิ้งของเพื่อเอาของอย่างอื่น <laughs> ต้องยอมทิ้งของเพื่อเอาของอย่างอื่นปาแล้วเอียดโอ้ยเร่งความเร็วไม่ขึ้น อย่านะอย่านะ อย่านะรอบสุดท้ายใกล้จะรอบสุดท้ายแล้วไปแล้วอีกรอบหนึ่งรอบที่สาม อันนี้ผมใช้เทปอันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นยิงที่ข้างหน้าเอาไว้ตอนโดนแซง ไป ไป ดริฟเอ้เร่งความเร็วเร่งเร่งขึ้นมานิดเดียวอันนี้มันใส่ทีมเดียวกันไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปอย่าอย่าอย่า โอ้โห โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไปไปเออลงไปข้างหน้าใช่ป่ะไปข้างหน้า โอ้ยโอ้ยโยนไปเลยสองลูกไม่โดนเลยไม่โดนใครเลยไม่เป็นไรดูด ดูดดูดโอ้โหโอ้โหโอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง แกจะโยนทำไมมันทีมเดียวกันไหมเนี่ย เออ อยากได้ชิลมากเลยแต่ไม่มีชิลเลย แล้วได้ที่สี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทีมชนะครับผมเอียด อ่าได้ที่สี่แต่ก็ไม่เป็นไรทีมชนะจบนะจบจบไหมครับจบ อ่า ผมยังติดใจครับ มันมันมีให้เลือกตัวละครได้นะมันมีทั้งตัวละครอย่างอื่นอะไรด้วย อ่าผมกด cancel match ไม่ทันละ มันมีแบบให้ดูทั้งตัวละครซื้อเติมเงินนะแต่ว่าไม่ต้องเติมก็ได้นะฮะเกมมันก็สนุกด้วยของมันอยู่แล้ว แผนที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะอีต้นไม้เหรอไอ้ด่านเดิมนี่หว่า เปลี่ยนด่านให้กูบ้างก็ได้นะเฮ้ยมีคนใช้รถดับเพลิงด้วยว่ะ <laughs> นี่เก็บน็อตไว้เก็บน็อตไว้ครับเก็บน็อตไว้ไม่รีบใช้นะ อยู่ข้างเพื่อนไว้ครับเนี่ยถ้าเราไปถ้าเราไปอยู่ตูดอะเราไปอยู่ตูดมันจะเร่งความเร็วให้เราด้วย หมายถึงตูดตูดตูดใครก็ได้นะครับไปอยู่แล้วตูดเออระวังระวัง อันนี้เอาไว้เผื่อแบบไม่ต้องไว้หรอกไม่ได้ใช้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบ เพราะว่ามันจะไอเอเลี่ยนเนี่ยมันจะเฉพาะอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเท่านั้นที่จะโดนนะเปลี่ยนมานี่เก็บชื่อมาก่อน แกจะกดอะไรล่ะ <laughs> ใครมาดูดเราเนี่ย หืมใครมาดูดแม่เหล็กหืม นะเราก็ไปแบบเรื่อยๆชิวๆเอื่อยๆง่ายๆนะฮะ เออมีคนกดชิวให้ค่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องกดเองละ <laughs> โอ้ยกล้วยออกมาทำไมเนี่ย โอ้ยโดนโดนโดน น็อตน็อตน็อตใช้น็อตในตัดในตัดเออเอียด เออเร่งเครื่องขึ้นอีกนิดนึง ก็ยิงกันเองเนอะทีมเดียวกันแกก็ยิงกันเนอะเออบ้าปะเนี่ย ไปแล้วทางนั้นอ่ะเราขอนำไปก่อนโอ้ยมันจะยิงทำไมทีมเดียวกัน ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ เออขอแซงหน่อยขอแซงหน่อย ทีมเดียวกันทีมเดียวกันไม่ยิงไม่ยิง ยาวๆครับโอ้ยมีเพื่อนโดนกำแพง เฮ้ย เราอ่ะอย่า เราอยู่ข้างหลังไปไม่ต้องมาอยู่หน้านะฮะ อันดับหนึ่งเขาจะมาครับ ไอ้ข้างหลังเนี่ย เฮ้ยระวังระวัง แซงสิแน่จริงแซงสิแซงสิเออแซงแซงแซงเอออย่างนั้นแหละแซง โดน <laughs> แซงทำไม <laughs> โอเคเรามีโล่นะครับเตรียมใช้โล่นะครับเผื่อโดนเผื่อโดนยิงนะครับ ซึ่งเพื่อนเราก็โดนยิงฮะไอ้เพื่อนที่อยู่อันดับหนึ่งนะครับ นี่เราเราก็ตามตูดเพื่อนเอาไว้ อ ระวังนะช่วงท้ายเนี่ยระวังระวังให้ดีๆระวังให้ดีๆ ระวังให้ดีโอเคชนะ ลองเล่น speed mode ปะเออลองมา speed mode ดีกว่า มาจะโซโล่จะดูโอจะ squad แล้วมา โอ้โหได้โซโล่เต็มเต็มตาเลยถ้าไม่ได้ที่หนึ่งนี่คือ ไม่ดีเลยนะ <laughs> ปั๊ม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  ฮยา แล้วก็ดิบดิบนิดหน่อยนะดิบดิบนิดหน่อยหน่อยดิบดิบนิดหน่อยหน่อย อิ๊วดิบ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 หน่อยหน่อยดิบหน่อยหน่อยดิบหน่อยหน่อย ดิบหน่อยหน่อยเอ้ยดิบเกินไปไม่หน่อยแล้วอันนี้ ดิบเกินไปดิบเกินไป เอียดอืมดิฟแล้วก็พุ่งดิฟแล้วก็พุ่ง จะทันไหมเนี่ย เอียด เฮ้ยขอขอขอจี้ตูดหน่อยขอจิ้มตูดหน่อยขอจิ้มตูดหน่อยขอจิ้มเฮ้ยเดี๋ยววุดดับแปดเลยเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ขอขอจิ้มตูดหน่อยขอจี้ตูดหน่อยเอียด ขอจี้ตูดหน่อยสิ นอตตรงนี้แหละ เออ นอตเออแล้วก็อีกทีหนึ่งเออได้ที่สองแล้วได้ที่สองอ่ะเอียด มันต้องเก็บทีเดียวครับผมรู้สึกนะ เอ้ยขอจิ้มตูดหน่อยขอจิ้มตูดหน่อย มันยังมีเวลาอีกอีกรอบนึง ขอจิ้มตูดหน่อยดูมันดูมันซัดกันอยู่ข้างหน้านั่นแหละ มาแล้วเอียดมาแล้ว เอียดมาแล้วเอียดชนกำแพงเป็นว่าเล่นเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เอียดกูจะเอาเก็บเอียดให้หมดอะโอ้ยตายแล้วที่แปด ที่เจ็ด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 ก็คือที่โลแล้วครับ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วกูยังไม่ยอมอยู่ที่โลกูยังไม่ยอมอยู่ที่โล โอ้ยได้เดีย ผมยังหาเทคนิคหมดเนี้ยยังไม่เจอเลยว่าเล่นยังไงแล้วแบบเก็บน็อตได้เยอะๆโดยที่แบบไม่ต้องไปอี จริงๆตัวเกมอ่ะมันก็มี quest ให้ทำนะแต่ว่าผมทำเสร็จแล้วนะฮะ ก็เลยไม่รู้จะอะไรละ โซโล่ เฮ้ยโซโล่อ่ะไม่เคยเล่นโซโล่หมด item เลย อะโจ ไปแล้ว อ้าวเอากล้วยมาทำไม เดี๋ยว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  ว่าแล้ว โอ้โหไม่ได้ item โดนแย่ง ไม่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  เฮ้ยโดนกล้วยโอ้ยโดนกล้วยโดนทุกอย่างเลยกูไม่เคยมีอะไรดีสักอย่าง โอเคโอเคเดี๋ยวเราต้อง โยนนั่นแหละโดนโดน กล้วยกล้วยกล้วยวางยาวางยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังเออว่าแล้วต้องมันต้องมีมันต้องมี เออเร่งเครื่องนิดนึงเฮ้ยชิว ใช้โล่ทันใช้โล่ทัน อะไรครับอะไรครับเบียดตูดไปครับอยู่ข้างหลังได้แล้วครับไม่ต้องมายุ่งข้างหน้า นี่แน่ไม่โดนใครเลย เฮ้ยเรามีของอยู่ <laughs> อยู่ใกล้ๆเราเหรอเฮ้ยโอ้โหลืมใช้ไม่เป็นไรเราอันนี้ได้ดิฟครับ สวยงาม อย่านะ เรามีเรามีชิลนะ อืดเร่งเครื่องนิดนึง นั่นแหละดมตูดไปดมตูดไป Final Lap Final Lap นั่นแหละใครอยู่ที่หนึ่งก็จะซวยหน่อยนะผมอยู่ที่สองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแซงตอนท้าย อีดโค้งนิดนึงเฮ้ยอย่าอย่าชิว อย่าอย่าโอ้ยไม่เอากล้วยไม่เอา เฮ้ยชิวชิวชิว เอ้ยได้ชิวอีกอันหนึ่งได้ชิวอันหนึ่งเฮ้ยชิวชิวชิว <laughs> อย่านะรอบสุดท้ายแล้วนะ ไม่เอาเอาอะไรมาเนี่ยชิบหายแล้วรีบเข้ารีบเร็วรีบเร็วด่วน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  <laughs> มันไม่ให้ชิวมา เออหมวดนี้แหละเราชอบนะฮะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะที่หนึ่งอ่ะเป็นไงล่ะอืมฝนมาเต็งอ่ะมาเต็งมาเต็ง เออ item solo ด่านนี้ด่านนี้ด่านที่เราแพ้นี่หว่า <laughs> ที่เล่นโหมด speed แล้วแพ้อืม มันจะมีไอคอนอยู่เห็นไหมฮะทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีไอคอนอยู่ครับของผมเนี่ยเป็นไอคอนคนอ่าไม่ใช่คนคอมนะครับมันก็จะมีบางอันที่แบบมันไม่ใช่แบบเหมือนเป็นคอมนะครับนี่มีแบบข้างๆสองอันอันนั้นคือคนเล่นบนโทรศัพท์นะครับ อืมก็โหลดมาเล่นได้นะฮะ หลุดไปหนึ่งนะฮะเหลือเจ็ดคน สองหนึ่ง เอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วโดนโดนแน่เลยโดนแย่งแน่เลยอย่า <laughs> โดนแย่งอะโดนแย่งของอะ โอ้ยตายแล้ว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 เอากูจะเอาช่องไหนเนี่ยโอ้โหหมดชาช่องเลย นั่นแหละครับโดนกันไป เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนเราแล้วเนี่ย ดูดูโดนหลังท้าย น่าสงสารทำไมด่านนี้มันเป็นคำสาปเราหรือไงวะเนี่ย นี่เนี่ยกดไปก็เฮ้ยกล้วยกล้วย โอ้ โอ้โอ้โหโดนโดนทุกอย่างโดนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยรอดเลยสักอย่างเดียวโอ้ยโดนอันนี้ก็โดนอ้าวมีคนดันตูดให้ เฮ้ยเฮ้ยโดนพิษไซ ไปอย่ารีบไปไหนดิมาอยู่เป็นที่โหลเป็นเพื่อนเราก่อน <laughs> lap สองแล้วยังอยู่อันดับหกเลยด่านนี้แม่งไม่ถูกชะตากับเราจริงๆเลยอะไรเนี่ย ผมขอแม่เหล็กได้ไหมครับ ไม่มีแม่เหล็กให้อะครับเก็บน็อตไว้ก่อนเผื่อไว้ใช้นะฮะตอนหนี นั่นแหละมีคนโดนไปแล้ว ไม่ต้องมาเบียด เอ้ย ไม่ต้องมาเบียดเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยจะเก็บน็อตก็ไม่ได้เก็บน็อต เอาเอาไป missile ปิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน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  โอ้โหโอ้โหแล้วมาติดอยู่ชันเข่าด้วย นั่นแหละครับอันดับหกนะครับทุกคน อี Final lap นะครับรอบที่แล้วก็อันดับหกเนาะ รอบนี้ก็ยังอันดับหกมา <laughs> นี่เนี่ยเอากำแพงกั้น อย่าได้กำแพงตัวเองนั่นน่ะ อ่ะไอ้สักทีนึงไปโดนสักใครสักข้างหน้าก็ได้เออสักคนนึง เฮ้ย อันดับสองแล้วยิงโอ้โหมันมีชิวมันมีชิวมันมีชิวมันเก็บชิว มันเก็บชิวมันเก็บชิวโอ้ดูมันให้เราชนตูดนี่นะสมน้ำหน้า เฮ้ยขอหน่อยโดนไหมมันใช้ชิวว่ะ ได้อันดับสาม ได้อันดับสามดิฟเข้ากำแพงเลยไม่ต้องเห็นหน้า อายอายชาวบ้านเขาได้อันดับสาม ไม่ต้องเห็นหน้าเราหรอกเราได้อันดับสาม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ให้พรีวิวให้ดูเกมประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้านะครับแค้นมากเลยด่านนี้กูจะไม่เล่นเลย <laughs> ด่านนี้โคตรเกลียดเลย เล่น speed mode ก็ได้เกือบได้ดาวห้ามาเล่นโหมด item มาได้ดาวสามอีกอะไรวะเนี่ยโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะว่าปุ่มขอบคุณตรงด้านล่างใต้คลิปได้นะครับว่าอยากเห็นอะไรอยากให้เล่นอะไรอยากให้เล่นเกมไหนอยากเห็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับกับปุ่ม Super Thanks นะฮะเดี๋ยวจะจัดให้เลยนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้านะครับ See ya สวัสดีครับ